ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาใน Valorant Mobile เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาเซิร์ฟจีนนะเพราะว่าเซิร์ฟไทยยังไม่เปิดนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเซตที่มันกวนตีนที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาใน Valorant เลยนั่นเองนะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นมีมในตำนานนะครับนั่นก็คือ Jett 8 บิตที่มันทำท่าตาดางตาดางนะครับมันก็เอามาจนได้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ดูครับว่าความสามารถนั้นเป็นยังไงนะครับแต่ผมบอกเลยว่ามันโคตรเกรียนแล้วก็ฮาได้เช่นกันนะฮะก็ก่อนที่จะไปดูกันนะครับก็ฝากรบกวนนะครับคนที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับก็กดไลค์กดติดตามให้กันได้นะครับหรือถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมเพราะว่าผมชอบอ่านคอมเมนต์ของคนดูนั่นเองนะครับก็ไปดูกันข้างในนะครับว่าความสามารถนั้นที่ผมบอกว่าทั้งเกรียนทั้งฮาเนี่ยมันคือยังไงนั่นเองนะครับก็ยังง่ายๆครับอยู่หน้าล็อบบี้นี้ครับแล้วกดรูปปีม้าเหมือนเดิมครับเนี่ยเราก็จะสู่หน้า arcade ครับก็นี่ครับเฟรนช์ฟรายครับ เอ้า ชิบหายแล้วคนดูอันนี้ที่ผมอัดอยู่มันเป็นตอนช่วงจบไลฟ์นั่นเองนะแต่ผมก็ไม่คาดคิดว่ามันจะรีความสามารถผมไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะอธิบายย้อนหลังแล้วกันนะครับอันนี้ผมก็ความสามารถมันไปแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่ามันหายากมากจริงๆนะครับไอความสามารถตัวของทางด้านมีมเจ็ตนั่นเองนะครับก็มันจะเป็นรูปคนโบกมือทักทายเหมือนตามที่คนที่เคยดูใน TikTok หรือดูใน Valorant นะครับมันจะเป็นท่าทางโบกมืออยู่นะครับซึ่ง skill นะครับนั่นก็คือจะใช้ Sheriff ปืนทองนะครับใช่ครับฟังไม่ผิดครับใช้ Sheriff ปืนทองนะครับแต่ปืนทองนั้นก็อาจจะเหมือนเซิร์ฟ PC อยู่อย่างหนึ่งก็คือยิงนัดเดียวตายนะครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่มันกวนตีนมากจริงๆนะครับนั่นก็คือการที่มันยิงปุ๊บนะครับแล้วมันต้องควงใช่ครับฟังไม่ผิดครับเวลายิงเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยคือมันจะควงอัตโนมัติเลยเราไม่สามารถที่จะสลับปืนหรือกด skill ใดๆได้ทั้งสิ้นนะครับก็จะสามารถใช้ได้แค่นัดเดียวนะครับต่อ1ครั้งนะครับแต่ยิงทะลุนี้ผมลองละยิงไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่นัดเดียวยิงตรงไหนก็โดนแล้วก็ตายนั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นปืนทองใน PC นะครับมันจะแบบว่ายิงนัดหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ยิงต่ออีกต่อเนื่องใช่ไหมครับแต่นี้มันจะยิงได้แค่ครั้งเดียวครับแล้วก็ติด cooldown ในการควงเล่นนะครับแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเลยจริงๆนะครับนั่นก็คือเวลาที่เราชักปืนนะครับมันก็จะมีเสียงนะครับแล้วตอนที่เรายิงไปได้ครับมันก็จะมีเสียงอีกด้วยเช่นกันนะครับซึ่งมันเป็น skin ที่ฮามากจริงๆที่ผมบอกว่าคือมาทั้งฮาทั้งเกรียนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้ฟังเสียงกันนั่นเองนะครับ
อันนี้โหมดคอนเทนต์ใช่มะ 555
ใช่ครับใช่ครับบอกตอนนี้ครับ นี่แข้งเนี่ยแล้วผม warp ไม่ได้ด้วยนะเราต้องให้เสร็จก่อนครับใช่ครับเสียงมันก็คือฮามากจริงอันนี้คือผมไม่ได้ตัดนะครับมันเกิดจากเกมโดยล้วนๆเลยนั่นเองนะครับก็ผมไม่ได้ตัดจริงๆนะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนแต่ปืนนี้มันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือเวลาที่เราหยิบปืนมาเล่นครับฝั่งตรงข้ามก็จะได้ยินด้วยเช่นกันนะครับนั่นคือข้อเสียมากๆเลยถ้าเราจะหยิบมาเนี่ยคือฝั่งตรงข้ามรู้นะครับหรือถ้าแบบฝั่งตรงข้ามรู้ว่าเราเล่นปืนทองนะครับถ้าเรายิงพลาดนะครับเขาก็จะรีบพีคมาเพื่อจะยิงเราต่อนั่นเองนะครับก็คือยิง1ครั้ง cooldown โคตรนานและถ้ายิงโดนนี่โคตรหล่อเท่เหมือนตัดช็อต TikTok ที่หลายๆคนชอบเอาเสียงของตัว Jett นี้มาทำเลยนั่นเองนะครับก็ก่อนที่จะไปดูกันนั้นนะครับก็ ฝากด้วยนะครับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมที่คุณไว้ใจได้ เมื่อระบบเติมเปิดของเซิร์ฟ Global ก็จะมีระบบการเติมเงินที่ถูกกว่าเติมเอง แถมยังปลอดภัยชัวร์เพราะมีแอดมินที่ติดต่อทางไลน์ได้ 24 ชั่วโมง และยังมีกิจกรรมการเติมเงินที่ลุ้นรับของรางวัลที่ไม่ซ้ำในแต่ละเดือน และยังมี Richman Coin เอาไว้เป็นส่วนลดในการเติมเกมครั้งต่อไป ถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสในการเติมเงินที่ถูก และกิจกรรมเหล่านี้ก็อย่าลืมเติมที่ Richman Shop สามารถแอดไลน์ Richman Shop หรือพิมพ์ค้นหาใน Google ได้เลย ก็ขอคุณ Richman Shop นะถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันข้างในนะครับผม ไปขอคอนเทนต์หน่อยแม่งอัดมา4 ชั่วโมง นี่ไงเครื่องเนี้ยไป
เฮ้ยทำไมเชมเบอร์มันวิ่งได้อะ
发射飞弹。
用完了。
其中，切入。
อุ้ยไม่ตาย
最后一人，
82
เอาแล้ว
还剩一名敌人。
ตัวเดียวมันอยู่ไหนอ่ะ
มันยังไม่เอาสมัยไหม
爆能器在C 区，在 C 区。
เฮ้ยนี่
ที่ที่
ตอนนี้พี่ไม่รู้มันแต่ตอนนี้มันรู้พี่แล้ว
ที่ที่เขาก็ได้
เสียงปืนว่ะ
时空跳跃，
เนี่ยมันได้ยินละ
เสียงให้
一晃一枪。
ข้างเหนียว
เฮ้ย
ในกระดาษในกระดาษ
เสียงกระโดดเสียงกระโดด
เครื่องเนี่ย
剩余30秒。
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนไม่ได้แป๊บนึง โอ้ยแม่งเปลี่ยนปืนไม่ได้เหี้ยแม่งโคตรช้าไม่ได้ว่านะครับเดี๋ยวรอตอนต่อไปนะ
มึงจะบ้าเหรอ
อันนี้โหมดคอนเทนต์ใช่มะ 555
ใช่ครับใช่ครับหมดคอนเทนต์ครับ นี่เครื่องเนี่ยแล้วผมวาร์ปไม่ได้ด้วยนะเราต้องให้เสร็จก่อนครับนี่
ไม่ได้หมดความครับ
อุ้ย
当导弹。
神清气爽。
แชมเบอร์มีข้างเหนียวแชมเบอร์มีข้างเหนียว
เฮ้ย เฮ้ย วาย กูหนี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  กูหนีไม่ได้
攻方获胜。
เจ็บเบอร์แม่งนิ้วโดนทก แม่งนิ้วโดนทกกู
แชมเบอร์เดินจริงอุ้ยล่องหนอ่า
เฮ้ย อันนี้ของดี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 
พี่ตกใจแชมเบอร์วิ่งได้
อันนี้เราต้องล่องหนอันนี้เราล่องหนนะไอ้สิงหาแต่ต้องแอบลูกซองดีสุดละเชื่อกูเลย เฮ้ยได้ยินเสียง
不厌诈。
剩余30秒，30秒。
คุยตาราง
โอ้ย นี่อ่ะ
อุ้ยค้างเหนียว้
โอ
ไอ้ยมันโค้งเขาจะเสร็จอ่ะ
เอ้ยสรุปแล้วปืนมันเรียกว่าอะไรหนังเหนียวอ๋อ
ข้างเนี่ย
焦点消散。
守方获胜。
ข้างเหนียงแปลว่าวันแท็บไง
อะไรก็ได้
แข้งเนี่ย ไอ้ยี่ไม่สับปืนแชมเบอร์
还剩一名敌人。
แชมเบอร์นี่แชมเบอร์นี่
โอ้ยมีวิงแมนตัวใหญ่ด้วย
เดี๋ยวหน้าพี่ แข้งเดี๋ยว
มัน พี่ชายเอาวิงแมนตัวใหญ่อุ้ย
โอ้โห
ไม่ข้างเนี่ยโคตรคม
แม่งเอ้ย
แม่งคมชิบหาย
攻方获胜。
ข้างเนี่ยโอ้ไม่โดน
锚点消散。
เอาดิเอาดิ ข้างเนี่ย โอ้ Wingman ตัวเลอร์เนี่ย Wingman มีประโยชน์ตรงวาง spike นั่นแหละ
เอาพี่เบิ้มเอาพี่เบิ้มวาง
รอ cooldown แต่ถ้ามันได้กู้ spike นี่โอดินศาสตร์นี่ก็ยากอยู่นะ
混蛋！
รอแบบ3 วิ3 วิ
ใครเดินมากูปาไฟใส่อะไม่ยิงด้วย
ไป ไปแล้วโอ้โห
爆能器已部署。
โอ้ยเหี้ยปืนโกง
มันจะฆ่าเนี่ย
ข้างเนี่ย
อุ้ย
还剩一名敌人。
โอ้โหวิ่งไปตาย
พี่การเองสิงหาพี่การให้น้องไม่ต้องห่วง
วิ่งไปเยอะ
ข้างเนี่ย
โอ้โห
เฮีย
เนี่ย
攻方获胜。
เดี๋ยวพี่ถือปืนไล่มันก่อนก็ได้ ข้างเนี่ย <laughs> ลองหนจริงวะเนี่ย ไอ้แก skill ที่โกวะ
ไหนครับ
อันนี้ไม่ทราบกันนะครับ อาจจะเป็นช่วงพฤษภาคมก็ได้
ไปพวกเรา
ข้างเหนียงไม่โดนไอ้ข้างเหนียงไม่โดน สวย
วางด่วน
พี่จัดการพี่จัดการพี่จัดการเองนี่อ่ะ
器已部署。
พอละปืนก็หมดละอุ้ยแฟต
锚点消散。
เฟิร์สทำไมทำพี่อย่างนี้ เฮ้ยแคทวอล์ก
准备切入。
ไปพี่ดูแท็บผมดิ
เข้ามาเลยนะ
เต็มไซส์เลย
โอ้ยโดน โอ้โห
มันโดนแท็บโอ้โห
ข้างเนี่ย
还剩一名敌人。
แถบบานเลย <laughs> ไม่กล้าเข้าเลยพ่อตา ไม่คนขี้โกงอะ
攻方获胜。
ปืนอะไรดีพี่ผมมีกระสุนไม่จำกัดแหละปืนอะไรดี
ข้างเนี่ย
โอ้
ตายแล้วโอดิน
神清气爽。
ไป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 
โอ้โห
爆点损坏。
爆能器已部署。
สมมติเราถาม
ข้างเนี่ยไม่โดนดิข้างเนี่ยกูไม่โดน
ไอ้เชี่ยลืมไปพอเวลาถือ skill แม่ง
มันจะหลุด โอมจงหายโอมจงหายเห็นกู เกีย โอ้ยมันพี่ปิงอะ
ไปหลังผมหลังผม
อุ้ยหน้าผมก็มีไอ้หลังผมก็มี
ไอ้แม่งกูกินอะไรไอ้สัตว์เล่น
แต่เดอร์
เฮ้ยกูชนเฮียอะไรเนี่ย
ควง
เฮ้ยมันข้างหลัง
กูรีบกลับก่อนแล้วกูรีบกูอยู่ไกลด้วยแล้วกูอยู่ไกล
กูดีนะน้อง
เฮ้ยกูเหี้ยนี่อ่ะ กูไม่ได้กูโดน
还剩一名敌人。
น้องจริงจัดให้เร็วไปกูเลย
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้เอ้ยเอ้ยกู
วุ่นวายชิบหายว่ะ
ไม่เกรียนจัดเลย
守方获胜。获胜。
เสียงไม่โคตรรำคาญอ่ะ
我的大招好了，就是秋风扫。
พี่ไม่ยิงนะ พี่รอมาเอง เฮ้ยมันล็อกขานั่นนะอีกไม่กี่วิ เฮ้ยมันเหมือนจะมานี่อ่ะ
หรอครับที่555
เราต้องใช้ตอน
爆能器在守方重生点。
น้องพี่เกือบแตก ข้างเนี่ยไม่โดนเฮ้ยกูนัวเพราะแถบไอ้โดนแฟดไอ้สัตว์
ดูใส่แม่งเลย
还剩一名敌人。
ไอ้ตัวนึงมันอยู่ใกล้ผมปะเนี่ย
อยู่ใน market ปะ
พี่ชายแถบต่ำเกินมันกระโดด
กระโดดได้ใช่ใช่ใช่มันกระโดดข้ามได้ โอ้ยอยู่แถวหน้า main หน้า main หน้า main มึงอะ เอออย่าแถบเต็มไปหมดเลยแถบเต็มไปหมด
守方获胜，守方获胜。
ข้างโตไทยนี้ ผมไม่รู้จริงครับน่าจะเป็นช่วงอาจจะเป็นพฤษภาคมก็ได้ นะครับ